นะฮะ เรายังไม่รู้เลยคนไหนมีใครทราบไหมครับ
มีใครทราบไหมคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เป็น
ไทย
มาจากที่ไหนฮะ ไต้หวัน 你好我叫修改我来自泰国
ไต้หวัน เอ้ยพี่เขาเขินเลยอ่ะคุณ
ญี่ปุ่นครับ อ่า私はシカイです。皆さんこんにちは。
私はพลอยです。私はพลอยですเอาเหรอ
อ่าโอเคครับ
อ่ะมา
ก็ขอต้อนรับทุกคนนะฮะขอต้อนรับแฟนๆชาวบ้านฟ้าของเรานะครับ ทั้ง 155 ท่านผู้โชคดีนะครับ
ท่าน
ที่มาในวันนี้นะครับ
ในงานพรชีวัน Fan sign ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับ
Book
photobook
photobook
จากพวกเราไปด้วยนะฮะ
สวยๆได้ข่าวว่าสวิตหนาวมาก สวยมาก แล้วในรูปทั้งหมดอะฟินมาก
เพราะว่าพลอยกับผมเนี่ยมีโอกาสได้ดู photobook แล้วบางส่วนนะครับ
แล้ว ค่ะ
จากวันที่เราไป
ไป
ปาร์ตี้กัน
ใช่
แล้วก็ไป ไลฟ์ด้วยกันวันนั้นนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ก็บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยที่ได้ไปคือ Exclusive สุดๆแล้วก็ภาพบรรยากาศข้างในเนี่ยเรียกว่า
สุดๆค่ะ
เอากลับไปนอนฝันแน่นอน
ฟินมากจริง
จริงมัน Exclusive อ่ะคือได้ดูก่อนใครอ่ะหลายๆซีนก็คืออาจจะยังไม่เห็น
ๆอืม
ในเรื่องด้วยซ้ำ
ใช่
นะฮะ
มีการเล่าเรื่องราวได้เห็นแบบแต่ละเรื่องราวแต่ละซีนอะเนาะอืม
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
อ่ะ
ขอเชิญทุกคนนะครับ พับกบ
พบกัน เออเธอก็ส่งไม่ทัน เกือบไม่รอดแล้ว เกือบไม่รอดแล้ว เอามามา
เอาละครับท่านเขียนผู้มีแก่
แขกผู้มีเกียรติ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับทีมนักแสดงจากละครเรื่องพรชีวันกันเลยดีกว่า ขอเชิญคุณอ๊อฟเอกรินทร์
ค่ะแดนนี่ ลูเซียโน่ค่ะ
คุณพีพี ปุญญ์ปรีดีครับ
พี่เก้า นพเก้าค่ะ
ครีมมี่ปอยประภัส
และเซ้นต์ ศุภพงษ์ค่ะ
เย้ขอเสียงตบมือให้ทุกคนหน่อยครับ
ขอเชิญด้วย
เชิญนั่งเลยครับ
หล่อซะด้วยวันนี้คุณดารัต
เอาละระหว่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ทีมนักแสดงทุกๆคนนะครับได้ทำการเซ็น
ใช
ลงบน่ หน้าปกของโฟโต้บุ๊ก
ใช่วัน
ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
นี้ก็จะขออนุญาตให้ทุกๆคนนะคะเซ็นหนังสือให้กับคนที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก่อนนะคะ
ใช่แจ้งก่อนเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านที่เป็นผู้โชคดีแต่ว่า
ระหว่างนี้ ใช่ไม่สะดวก
ไม่สะดวกเดินทางมาอาจจะด้วยปัญหาเรื่อง
ติดธุระ
ติดธุระการเดินทางจากไกลหรือว่าอาจจะมีป่วยบ้างอะไรบ้างนะครับ
อะไรต่างๆ แต่ก็ยังส่งใจมาอยู่ค่ะ ได้รับอยู่
ไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้พูดถึงใครเพราะว่านี่ป่วยเหมือนกันนะ
เออเขาเป็นไข้นะไข้อะไรนะคะ ไข้ที่ชนค่ะไข้ที่ชน
ใครที่ชน ฮะคนที่ชอบใครที่ชนคนที่ชอบ
เฮ้ย อะไรคุณอะไรคุณคะ อะไรนะคะพี่ก้าว
ใครใดครับ
ไข้ตายไข้
ใครใด
ใครได้ความรัก
อ๋อ ใช่ครับผม
แล้วก็
สำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับทุกคนเนี่ยจะได้รับหนังสือ1 เล่มนะฮะก็เดี๋ยวเราจะให้ผู้โชคดีเนี่ยขึ้นมารับหนังสือเนาะ
คนละหนึ่งเล่ม รับหนังสือก่อน ใช่
นะฮะ
ด้านนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ
ส่วนใครที่จะรับแทนนะฮะก็ให้ติดต่อฮะติดต่อที่โต๊ะแอดมินของ
เพื่อน
Good Feeling ได้เลยนะครับหลังช่วงกิจกรรมแฟนไซน์นะครับผม
ๆหลังจบงานเนาะ ใช่ค่ะ
แจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับใครนะครับที่จะออกจากพื้นที่ที่ชั้น 8 ตรงนี้นะครับให้ติดต่อทางสตาฟของช่อง 3 นะครับไม่อนุญาตนะฮะให้ใช้ลิฟต์เพียงลำพังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหลงทาง
ดีนะไม่หลงเธออ่ะ
ใช่ครับ อุ้ย
ไอผมก็จะ
อะไร อะไร
พวกคุณหลงทางหลงเธอแต่ผมอะหลงรักนะครับ
อะไร ไอ้
ไว้ อุ้ย
รับทราบค่ะ
แล้วน้องเอ้ย
คุณตอบรับด้วยเหรอ
น้องพรชีวาของพี่
เขาเสียงหวานเสียงหวานเนอะ
เลยแล้วใช่ไหม
เลย
คุณตะลุนสู้หน่อยค่ะ
เลย
เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันนะ
เขามีสมาธิอยู
กำลังขมักเขม้นกับการเซ็นนะฮะ
ขมักเขม้นอยู่ เออหลงอะไรนะคะ
เมื่อกี้หลงอะไรกันนะ
หลงทางอ่ะยังได้อยู่แต่หลงเธอเนี่ยไม่ได้จริงๆนะ
โอ๊ยหลงเธอเสียงสั่นแล้วนะเสียงสั่นแล้วนะ
อยากถามทุกๆคนถึงบรรยากาศที่ได้ถ่ายที่สวิตมา
อืม อืม
ว่าความรู้สึกตอนไปถ่ายเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองถามคุณดารัตหน่อยแล้วกัน
ได้คุณดารัต
ว่าเป็นยังไง
ได้ค่ะพี่ออฟของเรายังไงนะคะ
เป็นไงฮะคุณดารัต คุณชอบสถานที่ไหนที่สุด ตอนที่คุณไปถ่ายทำที่สวิสครับ
TikTok
ไม่เอาปลั๊กไม่เอาแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เอาปลั๊กไม่เอา
ไม่เอา เอาจริงจังเลย
สายพ่วงอะไรอย่างงี้ไม่เอา นะ
จริงๆชอบจุงเฟาครับ
โอเค โอ้เป็นเขา
ใช่ภูเขาน้ำแข็ง
เป็นภูเขาน้ำแข็งที่เรือไททานิกไปจม
ฮะ แล่นไปสูงเหมือนกันนะ
เลยเหรอ
ไม่ใช่
นั่นไม่น่าใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค ทำไมถึงชอบที่จุงฟาวครับ
ก็ คือมันเป็น คือเราไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนั้นนะครับเพราะว่าเราขึ้นไปทุกอย่างก็จะ มีหิมะเต็มไปหมดแล้วก็
ครับ
ที่สวิต คน พื้นถิ่นแถวนั้นเขาจะพาพวกสัตว์เลี้ยงพวกสุนัขขึ้นไปเล่นบนนั้นด้วยแล้วก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นเยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกสกีน้ำแข็งอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย
ครับแล้วคุณได้เล่นสกีไหม
เกือบได้เล่นครับไปนอนปั้นหิมะอยู่ <laughs> ไปนอนเป็นปลาดาวอยู่
จูงฟ้าวแล้วคุณได้จูงใครบ้างไหมตอนไป มีไหม
มี
ผมได้ข่าว
ยังไม่รู้เหรอ
คุณไปจูงน้องหมาอยู่นี่ ใช่ไหมคุณอ๊อฟ
อะไรนะครับ
เราไปจูงน้องหมากันอยู่ไงครับ
ใช่เราเดินจูงน้องหมาทั้งวันเลย
หรอ
จับมือจูงกับเซ้นต์สองคน
จับ
วันวันผมก็มีแต่สองจับนี่แหละ
ไม่ใช่
จับพี่อ๊อฟกับจับแดนนี่
หรือว่ารณรัตน์
แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยจับพี่ก้าว
รณรัตน์เหรอ
รณรัตน์
อ่ะ
อะไรนะ อ๋อแล้ว
ครับ
เน็ตหมดเน็ตหมด
แดนนี่มาก
ครับ
แดนนี่ไปที่สวิตนี่เหมือนได้กลับไปบ้านเกิดเลยนะครับทุกคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าแดนนี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งสวิส
ใช่
ครับคุณพ่อเป็นปลั๊ก
อันไหนเมื่อกี้บอกว่า ไหนเมื่อกี้บอกว่าจะ
ไม่ให้คนอื่นเล่นเก็บไว้เล่นเอง
คุณไม่ให้ผมเล่น
นี่ผมเก็บไม่ให้คนนู้นเล่นเพื่อเก็บมาเล่นกับคุณเพราะคุณเป็นโดยตรงไง
ครับ
ใช่ไหมสรุปคุณเป็น
ลูกครึ่งสวิสครับ
ว้าวอย่างนี้ต้องโชว์สำเนียงสวิสแบบ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน
ชัดเลย
สำเนียงสวิสแบบ
สวิสไปเลย
เลยแบบเกินเลยแบบ
อันนี้เป็นสวิตภาคอีสานเหรอครับ
ใช่ครับ
ภาคอีสานโอเค
ภาคอีสานครับ
ถ้าเป็นสวิตทางเหนือ
สวิตทางเหนือ ยากไปหน่อย
ต้องพี่ก้าวแล้วค่ะ
พี่ก้าวได้
พี่ก้าว
ขอสวิตทางเหนือหน่อยครับพี่
สวิตทางเหนือหน่อยครับคุณสรุต
เอา
คิดไม่ทัน
เอา
ขอสวิตแบบอู้กับเมืองหน่อยก่อน
ได้กะ ในนี้มีใครเป็นคนเมืองพ่อง
นี่คุณก็แบบ speak แบบเหนือกันแบบคล่องเลยสิ
ได้กะกินข้าวยัง กินแล้วเจ้า
ว้าว
น่าฮักแต่
เอ้ย
ขอเมื่อกี้พูดกับพีพีอีกสักครั้งได้ไหมคะ
น่าฮักขนาด
แล้วภาษาใต้พูดสู้เขากลับหน่อย
เราตอบเป็นภาษาใต้
ขอบคุณค่ะ
ไหนลองพูดคำที่พี่สอนมาเนี่ยน่าฮักใบน่าฮักเงา
ขออีกรอบได้ไหมคะ
น่าฮักใบน่าฮักเงา
น่าฮักใบน่าฮักเงา แล้วมันเงียบอ่ะ
ถูกครับ
ในนี้มีคนใต้บ้างไหมครับ
ไม่นี่เรามีสวิตใต้ สวิตใต้คุณเป็นสวิตใต้นี่ใช่ไหม
ภาษาไทยผมก็เลงได้นะครับ
แรงใต้ได้อ๋อแรงใต้ได้
ผมเป็นคนใต้ครับ
เป็นคนใต้
คนค้อนคนค้อนครับ
คนนคร
ค้อนใจเอครับ
คนอะไรนะครับ
คน
ใจแอ ทำรถทั่ว
อ๋อโอเค
ครับ
คนใจแอ
ทางบ่อย
ไม่แต่พีพีเป็นคนใต้พีพี
ของจริงอันนี้ของจริง
ของจริงของจริงเอาสวิตใต้ครับสวิตใต้
เป็นคนหาดใหญ่ใช่ไหม
เมื่อกี้บอกคนค้อนคนสุราษฎร์คนข้างงเนี่ย
คอนทม
เป็นคนสุราษฎร์
คนสุราษฎร์
คนสุราษฎร์คนสุราษฎร์
ฮิตแรงไหน
ฮิตแต่ว่า
ฮิตแปลว่านิดหน่อย
แรงสวิตให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไอ้ยาเล่นยาให้แบบนั้นนะ
แรงยา
คนสวิตฟังออกไหม
ฟังไม่ออกอ่ะ
คนตายไหม อ๋อคนสุราษฎร์ อ๋อ น่ารักจัง บินมาเลยป่ะคะวันนี้ โอ้
ดูเขารักเราขนาดไหนเขาไปทุกงานเลยนะ
ไวมาแลกหน่อยกันนะ
เฮ้ย
โอเคมาซ่อนหน่วยแรงนะ
แลกกันบ้านเลย
ขอบคุณค่ะ อันนี้พี่พลอยคนที่ไหนคะ
คนราชบุรีค่ะ
เฮ้ยคนราชบุรีสวิตราชบุรีหน่อยเป็นไง
คนก็ต้อง
คนราชบุรี
สไตล์ราชบุรีได้
หนูเป็นคนเอ้ยทำไมเป็นใต้
เอาราชบุรีราชบุรีหน่อยครับ
หนู ชื่อ
หนู
เดี๋ยวอันนี้ราชบุรีแท้ปะเนี่ย
ราชบุรีเป็นราชบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเราไปอยู่โพธารามแล้วเราเรียนบ้านโป่งเราก็เลยเป็นทั้งคนสวยทั้งคนงาม
ยังไงครับ
คือที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับสำเนียงแต่อยากจะขิง
นิดนึง
โอเคดีมาก
คุณซูกัสคุณเป็นสวิตไอดอลเกาหลี
ครับผม
ผมขอแบบภาษานัสเลแบบเกาหลีหน่อยได้ไหม
ต้องเสียงต่ำๆ
ผมเริ่มขนลุกแล้วเนี่ยคุณทำ อันนี้คือเสียงของนัสลินเหรอครับ
คุณนัสเล
ครับ
คุณไหนคุณโชว์หน่อย
โอเคครับ
ความดุร้ายของนัสเล
โอ้
ยังไง
제가 안녕하세요. 저는 슈가입니다. 태국에서 활동 중인 연기자입니다. 잘 부탁드립니다.
แปลว่า
บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อสุกัสนะครับก็เป็นนักแสดงที่ไทยครับก็ฝากเอ็นดูด้วยนะครับทุกคน
นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ที่แซวว่าเป็นไอดอลคือพี่สุกัสของเรานะครับ เคยไป train ที่เกาหลีมาก่อน
ใช่ครับ
ก่อนจะมาเป็นนักแสดงนะครับ
ใช่ครับ ก็คือไปขับรถไฟใต้ดินอยู่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ train นั้น
คนละ train
คนละ train นะครับโหเรา
เขาเป็น main dance ตัวจริง
นี่นี่มีอยู่ข้างๆ
นี่มี main dance เยอะเลย
อันนี้เขาเป็น main dance และ main vocal
ใช่
เราจะให้เขาเป็น switch vocal ขอแบบ หลาย ๆ โน้ตได้ไหม
นี่
หลาย ๆ โน้ต